มื้อนี้ก็ฟ้าเลาะห้วยคือเก่าพี่น้อง หาตัดหลัก หาตัดไม้ที่มันไหลมาตามห้วยพี่น้อง เอาตัด ตัดเอาแล้วก็ขึ้นมาเฮ็ดเอามาเฮ็ดหลัก เอามาเฮ็ดหลักล้อมปลูกอัน หรือบักแตงปลูกล้อมหัวล้อมหยังปลูกบักทั่วบักทางพี่น้อง เฮ็ดไปหาไป ไม้มันไหลมาตามน้ำตามหยังเราก็เก็บไว้เฮ็ดหลักเฮ็ดหยัง คิดพอใช้ได้เราก็เก็บไป ใช้เฮ็ดหลักที่ใช้บ่ได้เราก็เก็บไปดังไฟ อ่ามัน ที่มันไหลหล่นมาตามแม่น้ำพี่น้อง หน้าฝนมันสิไหลมาหลายหลายไม้ตอกคอกตาอิหยังสิละไม้ ที่มันไหลมาตามห้วยนะพี่น้อง อันไหนมันดีๆไม้แก่นไม้หยังเราก็เก็บไป เฮ็ดหลักเฮ็ดหยังล้อมรั้ว อันที่มันอันนั้นใช้บ่ได้เราก็ เก็บไปคือกันเด้แต่ว่าเก็บไปดังไฟ ดังไฟผิงยามมันหนาว แต่ว่าอันนี้จะว่าบ่นี่ไม้นี่บ่ได้ไหลมานี่ข้อยว่านี่มันถมเข้าไปข้างในพุ่นนะ อันนี้บ่ได้ไหลมาแน่นอนแต่ว่ามันอยู่ในพื้นดินพี่น้อง มันอยู่ในพื้นดินบ่รู้ว่ามันอยู่ได้จังได แต่สมัยก่อนดินมันเสมอพุ่นเด้ พุ่นจากนี่ไปหาพุ่นมันเสมอกัน อันนี้มันโยนเป็นห้วยไม้ เห็นบ่นี่ ไม้ค้อนบางใหญ่มันทับไปตั้งแต่สมัย ตั้งแต่สมัยใดบุก็บ่รู้คือกัน หม้องนี้ล่ะพี่น้องหม้องหาอยู่หากิน หม้องหากบหาปลา แถวนี้แหละ หากินหาอยากแถวนี้แหละหาปูหาปลา ห้วยตัวนี้แหละเลี้ยงคน เขตหมู่บ้านแถวนี้ คนเขตนี้มันกินอยู่นี่เบิดแหละ กินปลากินหยังอยู่นี่แหละหม้องนี้หม้องนี้หากินหาอยาก จากนี้ไปฮอดเซ่พุ่น มันสิมีหมู่บ้านต่อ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 กันไป แต่ละคนก็สิหากินอยู่นี่แหละใส่เบ็ดใส่หมองใส่หยังกิน นี่แต่หมองนี่แต่ก่อนเป็นอันหมองโน่นตรงนี้แต่ก่อนเป็นเลิกเลิก แต่ก่อนห้วยห้วยตัวนี้บ่มีมันสิออกมานี่ แต่เดี๋ยวนี้มันอันตัวนี้มันอ้นแล้วมัน มันซาวใหม่มันมาทางนี้ ก็แปลกคือกันอยู่มันก็เฮ็ดเก่งเติบอยู่ข้อยว่า